จ้านี่ก็ต้นไม้กินคนนี่เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้โหมีฝูงต้นไม้กินคนเยอะจังตรงนี้แย่แล้วทำยังไงดี
ออกมานั่งรับลมทะเลเย็นๆดื่มโออิชิ X ดาบพิฆาตอสูรดีไซน์ใหม่ อร่อยชื่นใจ เราดูสิขวดเป็นรูปเนซึโกะขวัญใจเราด้วยน่ารักน่ารักอุ๊ย อะไรวิ่งมาเนซึโกะนั่นเนซึโกะนี่นา
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีแต่ต้นไม้กินคนเต็มไปหมดเลย
ฮะ เนซึโกะไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวมาอยู่กับฉันก่อนมาเร็วมาเร็ว
เนซึโกะหนีอสูรมาค่ะ
หนีอสูรมา
ใช่ค่ะเนซึโกะหนีอสูรมาแล้วก็มาโผล่ที่นี่เจอต้นไม้กินคนเต็มไปหมดเลย
ไม่ต้องกลัวนะเนซึโกะมาปลุกพลังความสดชื่นด้วยโออิชิ X ดาบพิฆาตอสูรดีไซน์ใหม่เอาไปเลย
ฮะพี่ทันจิโร่ ว้าวมีพี่ทันจิโร่อยู่ตรงนี้ด้วย สดชื่น
สดชื่นใช่ไหมล่ะเมื่อกี้เนซึโกะอ่ะกินรสน้ำผึ้งผสมมะนาวเมื่อกี้ฉันก็เพิ่งจะกินรสองุ่นเคียวโฮไปนี่เนซึโกะเนซึโกะเป็นขวัญใจของฉันเลยนะ
มีหน้าล่ะถึงมีของของเนซึโกะแล้วก็เพื่อนเนซึโกะเต็มไปหมดเลย
อุ้ยนี่ยังน้อยนะมีเยอะกว่านี้อีกเยอะเลยแต่เนซึโกะเนี่ยมอมแมมหนีอสูรมาเลอะเทอะไปหมดเดี๋ยวฉันเอาเสื้อผ้าเปลี่ยนให้ใหม่ดีกว่าไปไปบ้านฉันเดี๋ยวฉันจัดการแต่งตัวให้ใหม่สวยกิ้งเลย
ว้าวบ้านเธอสวยจังเลยโอ้โหนี่ก็มีกระเป๋าเพื่อนฉันอันนี้ฉันนี่ซื้ออันนี้ตัวฉันเองน่ารักจังเพื่อนของฉันทุกคนเลยนี่นะ
แน่นอนหรือนี่ฉันยังมีนี่ โออิชิ X ดาบพิฆาตอสูรดีไซน์ใหม่เพียบเลยเดี๋ยวไปกินกัน
โออิชิ X ดาบพิฆาตอสูรดีไซน์ใหม่เต็มตู้เย็นเลย
ใช่สิก็ฉันนะแฟนพันธุ์แท้ดาบพิฆาตอสูรมานี่เนซึโกะดูนี่โอ้โห เป็นยังไง เสื้อมีทุกลายสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมนี่กระเป๋าใบเล็กก็มี ชอบใช่ไหมล่ะ
ชอบสุดๆไปเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปใส่เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าซะมอมแมมไม่ไหวไม่ไหวเนซึโกะจะมอมแมมอย่างนี้ไม่ได้นะไปเปลี่ยนในห้องน้ำไปโอ้โห เนซึโกะใส่เสื้อเนซึโกะน่ารักจังเลยอ่ะเดี๋ยวจะลองเสื้อของทันจิโร่ด้วยดีไหมหรือว่าจะลองตัวนี้นี่ตัวนี้ใส่ก็ต้องเข้ากันเหมือนกันนะเนี่ยหรือว่าตัวนี้ดีสีดำใส่เหมือนกันเราจะได้สีดำเหมือนกันไง
โหทำไมเธอถึงมี item ของเนซึโกะและเพื่อนๆของเนซึโกะเยอะจังเลยล่ะคะ
เนี่ยฉันมีหมดนี่เลย อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าฉันได้มายังไงจะเล่าให้ฟัง ก็ตอนนี้โออิชิกรีนทีเขาร่วมกับดาบพิฆาตอสูรมีไอเทมสุด limited เซตใหม่ๆพร้อมให้แลกแล้วแล้วแม่ปูเป้ก็เป็นแฟนไยบะตัวจริง เป็นทีมพิฆาตอสูรแบบมโน ก็ต้องไม่พลาดแลกไอเทมสุด limited สวยๆมาแบบนี้ไง
โอ้โห แล้วมีอะไรบ้างเหรอคะเนี่ย
กระเป๋าเป้โออิชิ X ดาบพิฆาตอสูรลายกล่องไม้เนซึโกะ
ว้าว เห็นแล้วอยากจะเข้าไปอยู่จังเลยค่ะ
สวยใช่ไหมล่ะ ใบก็ใหญ่จุของก็เยอะ นี่เวลาสะพายหลังนะ เหมือนเป็นทันจิโร่เวลาที่ผ่านเนซึโกะไปไหนมาไหนเลย นี่สวยไหมสวยไหมสวยไหม
สวยค่ะ เนซึโกะของเรามากสิคะ
ได้เลย เข้ามากๆเลยเนซึโกะ
เนซึโกะชอบมากเลยค่ะ
มีอีกนะ อันนี้ กระเป๋าสะพายข้างโออิชิ X ดาบพิฆาตอสูรลายกล่องไม้เนซึโกะเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นแบบเล็กลงมานิดนึง
เนซึโกะขอลองหน่อยได้ไหมคะ
โอ้น่ารัก อันนี้ก็เข้ากับเนซึโกะอีกแล้วว่ะ
อันนี้เนซึโกะก็ชอบมากเลยค่ะ
อุ้ยนี่อีกนะนี่ยังมีกระเป๋าหูรูดอย่างนี้
โอ้
อันนี้เป็นลายชุดเนซึโกะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นโออิชิ X ดาบพิฆาตอสูรเหมือนกัน นี่ลายนี้ก็มีนะ ลายนี้ก็เหมาะจะเด็กผู้ชายนิดๆนะทันจิโร่หรือเด็กผู้หญิงชอบสีเขียวก็ได้นะ หรือว่าจะลายนี้ นี่ลายนี้เข้ากับเสื้อตัวนี้เลยเห็นไหม
เห็นค่ะ
เนี่ยฉันน่ะชอบมาใส่คู่กัน ยังไม่พอนี่ ลายหัวหมูป่าจ้า หมูป่ามาเต็มๆกระเป๋าน่ารักสุดๆ แล้วก็ยังมีลายนี้อีก เดี๋ยวจะโกะชอบหมดเลยหรือเปล่า
สวยทุกแบบเลยค่ะเนซึโกะชอบมากเลยค่ะ
แล้วยังมีนี่อีก บัตรรถไฟฟ้า MRT
สวยจังเลยค่ะ
มีตั้ง5แบบเลยด้วย
ทำยังไงถึงจะมีเยอะแยะแบบนี้ได้มั้งคะเนี่ย
โหง่ายมากๆเลยค่ะ แค่โหลดแอป โออิชิ คลับ จาก App Store หรือ Play Store จากนั้นก็เข้าไปในแอปเลย เลือกสะสมแต้ม จากนั้นก็ใส่รหัสใต้ฝาโออิชิตรงนี้ ใส่รหัสใต้ฝาลงไปเลย แล้วก็กดส่ง แค่นี้เราก็ได้สะสมโออิชิ point แล้ว เราพอได้ point ครบนะ ก็มากดตรงนี้เลย แลกของรางวัล เลือกรางวัลที่ต้องการจะแลก แล้วเราก็กดแลกมาได้เลย ง่ายใช่ไหมล่ะ
สุดยอดไปเลยได้อร่อยกับโออิชิแล้วก็ได้ไอเทมเด็ดๆด้วย
นอกจากสะสมแลกในแอปแล้วนะ ยังสามารถลุ้นรับรางวัลอีกด้วย
ทำยังไงคะทำไง
แค่นำใบเสร็จที่ซื้อเครื่องดื่มโออิชิกรีนทีไปเล่นกิจกรรมที่เพจ Facebook โออิชิ Drink Station ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้ ยังมีไอเทมเด็ดๆให้ลุ้นรับอีกเพียบเลยนะ มีเสื้อคลุมฮาโอริโออิชิ X ดาบพิฆาตอสูรดีไซน์ใหม่ แล้วอย่างบัตรรถไฟฟ้า MRT ก็ลุ้นรับได้เฉพาะเล่นกิจกรรมในเพจนะ
ว้าวเนซึโกะต้องรีบไปเล่นแล้ว สวยๆแล้วก็น่าใช้ทั้งนั้นเลย
เหล่านักล่าอสูรทั้งหลาย ห้ามพลาดนะคะ อยากได้ไอเทมเด็ดๆทั้งหลายเหล่านี้ ต้องรีบตามล่าขวดโออิชิ X ดาบพิฆาตอสูรดีไซน์ใหม่ให้ครบทุกรสชาติ ตามล่ากันได้ที่ 7-Eleven และร้านค้าชั้นนำทั่วไป เดี๋ยวแม่ให้รายละเอียดทุกอย่างไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ
เนซึโกะขออันนี้ขออันนี้ด้วย ขออันนี้ขออันนี้ แล้วก็ขอเยอะๆเลยนะคะ ขออันนี้ด้วยค่ะ เอาให้หมดเลย
เอาไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ปูเป้จะสะสมใหม่ให้เนซึโกะไอดอลคนโปรดเอาไปเลยเอาไปเลย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ